ป้า
ครับผม
ชื่อแอนชื่ออะไร
แอนซื้อชานมไข่มุกครับผม
เย้
เกียวจะกินเหรอครับ ลองพี่น้องมาถามก็เป็นว่าแอนซื้ออย่าง เออ
แอนชื่ออะไร
แอนซื้อชานมไข่มุก
แอนชื่ออะไร
ซื้อให้เกียวครับ
แอนชื่ออะไร
ซื้อให้เกียวเกียวจะกินไหม เกียวชอบเหรอครับ
ไงอะครับครู
อันนี้ให้ตาถามก่อนวันนี้เกียวจะไปไหนครับ
ไปเซเว่น
ไปซื้ออะไรครับ
ไป
ซื้ออะไรครับ
ไป ไปเดินละลาย
โอ้ยว่าเป็นหลายเจ้านั่นนะ
ไปลงลาย
เออ
ไปลงที่ขายติม
เออขายเตรียม
ขายติมฉี หมอสายฉีหอไอ้รู้อะไร ไอ้รู้อะไรไอ้ชื่ออะไร ไอ้ชื่ออะไร ไอ้ชื่ออะไรไอ้ชื่ออะไร
แอนชื่อชานมไข่มุก
ไปเลย ไปหนู ป้า
ไงครับ
น้าผมดู บน
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไป
ไปไหนคะ
ไปอะไร
ไปเวทีกับแม่ใช่ไหม
ไปกับแม่นะคะกว่าที่แม่จะมา กว่าแม่จะมา กว่าแม่จะกลับมาแม่แม่ยังมานานมากเลยนะคะ
ค่ะ
แม่แบบว่ามานานมากมานานมาก
หนูไปเป็นเพื่อนแม่ค่ะ
มานานมากเลยนะมานานมากเลยนะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ เอฟ ซี ถาม
ฮะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่แม่ค่ะ
ไม่คืนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าอะไร
หนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลยบอก เพราะว่าหนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลย
เพราะว่า
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ
ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงนะคะ
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะบอกไปเลยค่ะ
ใช่หรือไม่เอ็น
กูบอกบท
ไหนโชว์กระเป๋าซิอันนี้ไหนโชว์กระเป๋าซินี่จะกระเป๋าจะไปเดินทางเหรอคะ
ใช่แล้วก็มีกระเป๋าอีกอันหนึ่งนะคะกระเป๋าอีกอันหนึ่งก็คือกระเป๋าอีกอันหนึ่งนะคะนาริตะอันนาริตะ
แน่ใจ
นาริตะเอาไว้ใส่ของของนาริตะเดี๋ยวนาริตะเอามาให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปเอาไปหลังข้าวป้า
ป่าป่าป่า
ป้า
เออไปตักข้าวกินมา เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน
โอ้ไปเดินสายจากมือค่ะคือกระเป๋าลายใบนะคะ ไปเดินสายกี่วันคะ
ไม่ป้า อันนี้กระเป๋านมอันนี้กระเป๋าของเล่นค่ะ
ค่ะ เอามาให้ครบทุกใบนะคะ เวลาเอาไปนะคะ
ว่าไปเพราะว่า อันนี้มันไม่เต็มสิมันต้องพอไว้ไม่หิ่งนะคะเดี๋ยวมันเบื่อ
ค่ะ ต่อกระเป๋าหลาย
ถือไป
กระดาษเปียกอยู่ตรงนั้น
กระเปียว
ค่ะ
ถือไป
โอเคเดี๋ยวหนูเอาวันนี้นะคะ
ค่ะ
ป้า
ขา
น้องเพลงอะไรนะ
เกี่ยวได้อะไรมาคะ
ไม่ได้เลย
โอ้เดี๋ยวกินข้าวโอ้เขาไปเอาข้าว
โอ้ใส่น้ำไปอ่ะ
เอาน้ำปลาอยู่ไหนล่ะ
น้ำปลาอยู่ในครัว
เอาไปแล้ว
อ๋อไม่อยากขึ้นไปมันหันโอเค
ไปเอา
เอาที่
โอเคค่ะ
เอามาแล้ว
ใส่แมสก่อน
ร้อนอยู่ลูกเดี๋ยวเป่ากันนะ
ป้าใส่แมสให้หน่อย
ไม่เป็นไรใส่ให้ป้าถือกล้องอยู่
ป้าใส่แมสให้หน่อย
เอาแม่ไปด้วย
ว่าเดี๋ยว
เป่าเป่า
เสียกินข้าวอะไรกับอะไรคะ
เออเดี๋ยวใส่น้ำปลากันลูก โอ้คำใหญ่ไม่รู้คำใหญ่
ก่อนแม่จะออกไปข้างนอกแม่ต้องคั่วปิ้งไปเขา ใส่อันนี้ไปทุกวันเลย
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เฮ้ย อันนามัย ไม่ใช่ใส่อะไรนะอีนามัย
อนามัยลูก ถูกแล้ว อนามัยถูกแล้ว
อนามัย
ใช่ค่ะ อนามัย เราต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ
ออกจากอ่าอ่าบ้านก็ต้อง
ซัน
ว่า
กินข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นครับ
กินน้ำยังครับ
เนี่ยกำลังจะกินพี่
นอนยังครับ
นอนแล้วครับ
คิดถึงยังครับ
คิดถึงตั้งแต่ออกมาแล้วไปคนละงานแล้วพี่
โอ้ย
แต่ลงเองเลย ชัดเจน คิดถึงที่ถึงใครดราม่าก็เล่นผ่านเด้อคนที่สนใจความสุขก็เข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวผมลงเอง ไม่สนุกอ่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยจะโวย
ทะลึ่ง
อะไรอ่ะ
ที่พูดได้ไงว่าเขาแอบถ่ายคลิป
ในป่าในเขา ไม่มีใครได้ยินหรอก
ผมมีมารยาทด้วย นี่ถอดถุงเท้าถีบเลยนะพี่
เอาเมื่อกี้ถอดถุงเท้ารองเท้า
ถอดถุงเท้าทิ้งเอาไว้แต่แค่ผ้าใบ ให้เกียรติ
สกุลแท้ น่าโมโห
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าฝนกระลิ่นพี่น้อง ตอนนี้ทุกคนกำลังสร้างบ้านอยู่อยู่นะคะ ตอนนี้ น้องฮาร์ดเป็นไงบ้างลูก
หูกบด้วยนี่
หูกบอ่ะกบเขาหูบ่ลูก ชีวิตหมอลำเนี่ยฮาร์ด
ชีวิตหมอลำมีกรรมทุกฝนตก
อืม เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ทุกคนกำลังหาหงอยู่อยู่
ว้ายเป็นยังไงบ้าง
คืนชีพแล้วคืนชีพแล้ว
ไม่ยังไงบ้าง
ไม่เป็นอะไร คืนชีพแล้ว ฝนตกพี่น้องตอนนี้ทุกคนก็กำลังขนของมานะคะ ขนของลงมา ฝนก็ยังย่อยอยู่ เกิดปานเกิดเก็บได้ เป็นยังไงบ้างแม่ชีวิตหมอรำบ้านเรา ฝนย้อย
ฝนตกก็ได้แข้ง
น้ำแกงก็ได้ร้อยบ่ แต่ยังจะทำการแสดงเหมือนเดิมนะคะของเราก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ หาหม่องยูซะก่อนพี่น้องเพราะว่าเรามีหลายชีวิตแล้วก็เผื่อแบบฝนมันตกลงมาแรงนะคะของก็จะไม่เสียหายด้วยมีกระเป๋าแต่งหน้าแล้วก็ชุดอีกหลายๆอย่างทุกสรรพสิ่ง <laughs> ในการทำงาน
มาลูกมาลูกมา
คือมีลูกหาบดีแท้วะ คนกำลังย่อยอยู่ที่เก่า แบบเละเงียง ตอนนี้ทุกคนกำลังสร้างบ้านสร้างที่อยู่นะคะบรรยากาศ แต่หน้าเวทีเราก็เต็มที่เหมือนเดิมนะคะถ้าเราได้ทำการแสดงนะคะถ้าฝนมันไม่ตกลงมาแรงมากนะคะตอนนี้ทุกคนก็กำลังหาที่อยู่อยู่นะจ๊ะ เป็นแดนเซอร์นำเป็นคอนวอยนำพอกำลังจะสั่ง หมองอยู่
ถ้าไม่เก็บให้พี่เขาต้องชดใช้ด้วยร่างกายนะ
เออ
จะดูใจพี่ต่อยหนูรอบนึง
เออ
เป็นการทดแทน ไปอีกรอบได้ไหมคะ หนูจะผมกับผมเชิด
ร่างกายแหลกนั่งลาน
อืม
บอกเขาจะต่อยเอ็นที่เจอบอกให้เวลาพวกบีต่อยก็ต่อยเทียมนึงวะ
โอ้ย
อันนี้ชนะเลย
หนึ่งสนาม
ฝนหน่อยครับพี่น้องฝนหน่อยมาล็อกปอกแป๊ก ก็ล็อกปอกแป๊กลันลันลาตอนนี้น้องๆก็กำลังสร้างบ้าน สวัสดีทีมงานบ้านดาราค่ะ <laughs> มื่อมีมูหลองค่ะโอเคเว้ยก็เลยลองหายคนเดียว ทีมงานบ้านดารานะคะกำลังทำบ้านอยู่สร้างบ้านอยู่เนาะ
สร้างบ้าน เด็กสร้างบ้าน
เออคือเด็กสร้างบ้าน
รายการใหม่ของทีมงานนะ
เพราะต้องเฮ็ดไว้พี่น้องเพื่อฝนมันตกแห้งตอนนี้ก็ลงเม็ดใหญ่กว่าเดิมแล้วเนาะลูกเนาะเนื่องจากการที่ลมเขาเปียกฝนก็คือแบบว่ามันลงเม็ดคักแล้ว
ก็หูอยู่